บอกแล้วว่าตอนนี้ตัวแปรมันเยอะมันหลายคนนะครับ
กองปราบกองปราบ
ตอนนี้ยังไม่มี
เอาไปที่ตึกกองปราบแล้วครับมาที่นี่ พอไลฟ์สดพอได้แล้วพวกไลฟ์สดอ่ะ
ไม่อยากจะทำอะไร คือเอาง่ายเอางี้นะ
พี่ๆนักข่าวขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตพี่ๆนักข่าวค่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันแล้วค่ะไม่ได้หนีหายไปไหนยังคงอยู่ที่บ้านยังคงอยู่ที่ประเทศไทยเหมือนเดิมส่วนทรัพย์สินเนี่ยก็ไม่ได้มีการโยกย้ายออกไปที่ไหนเลยนะคะ อยู่ที่บ้านเหมือนเดิมเลย แต่ทรัพย์สินของที่บ้านยืนยันว่าไม่ได้อยากดูข่าวไม่ได้ดูอะไรเลยทีวีเนี่ยแทบจะไม่ได้ดูเลยนะคะ
ง่ายมากเลยครับแค่ให้พี่อ้อยอ่ะ เอาเอกสารจดทะเบียนมาก็จะเห็นเลยว่าชื่อมันชื่อจตุพรมันไม่ได้ชื่อไฟแนนซ์ฉะนั้นผมจะเอารถไปเข้าไฟแนนซ์แล้วไปผ่อนน่ะผมว่ามันสื่อออกไปเนี่ยมันเริ่มที่จะเลอะเทอะแล้วนะครับแล้วผมเนี่ยนะเป็นคนรักรถจะตายจะเอาไปให้จีนเทาเช่าผมได้ครอบครองรถคันนี้ประมาณสักไม่กี่เดือนเองนะครับซื้อมาน่าจะกันยาพอพฤศจิกาธันวาเขาก็เอากลับไปแล้วนะครับแล้วผมไม่ได้เดือดร้อนขนาดที่จะต้องเอารถดังกล่าวเนี่ยไปให้จีนเทาเช่านะครับนะแล้วก็ไอ้เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะรู้กันเรื่องที่สุดคือเรื่องอะไรอ่ะ ประเด็นไหน39ล้าน นะผมจะบอกให้เลยนะครับ39ล้านเนี่ยนะไอ้ที่ผมไม่รู้ว่าพี่อ้อยไปให้การแบบนี้หรือพี่ๆสื่อมวลชนเอาข้อมูลมานะครับแต่ผมจะบอกให้ว่ามันตรงข้ามความเป็นจริงทุกอย่างเลย นะเรื่องนี้ผมจะพยายามพูดไม่ให้พี่อ้อยเนี่ยเกิดความเสียหายนะผมต้องออกแบบนี้ก่อนนะครับแต่ไอ้เรื่องเงิน39ล้านที่สื่อนำเสนอกันนะครับผมบอกให้เลยว่าคนละเรื่องกับเรื่องจริงเลยนะครับเรื่องจริงคือไงเดี๋ยวผมจะเล่าอย่างนี้แล้วกันนะ ไอ้เรื่องเงิน39ล้านเนี่ยนะครับก็ พี่อ้อยเนี่ยเขาได้มีการคุยกับสแกมเมอร์มาเนี่ยตามคำบอกเล่าของเขานะครับว่าเขาคุยมาเป็นปีแล้วนะครับแล้วก็เคยมีการโอนเงินให้จากทางฝรั่งเศสเนี่ยอันเนี้ย ผมไม่ยืนยันนะว่าเคยโอนแล้ว โอนรอบ2รอบ3เนี่ยทางฝรั่งเศสไม่โอนให้หรือ ส่งเลขบัญชีไปแล้วทางฝรั่งเศสเขาไม่โอนให้เลยอันเนี้ยผมจำไม่ได้จริงๆนะครับแต่ว่ามันมาถึงผมได้ยังไงนะก็คือเขาก็มาบอกเนี่ยแหละครับว่าคนนี้คือดาราจีนนะไม่ใช่นักร้องนะครับนะเป็นดาราจีนคนหนึ่งผมก็ไปหาชื่อดูอ๋อดาราจีนคนนี้ก็แสดงหนังกำลังภายในอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับเขาบอกเขาคุยกันมานานแล้วนะแล้วทีนี้เขาต้องการที่จะให้มาที่ประเทศไทยก็เลย ให้โอนเงินทีเนี้ยการโอนเงินนะครับเขาอยากให้โอนทางบิตคอยน์นะตัวผมไม่มีความรู้ครับโอนไม่เป็นนะผมก็เลยต้องไปให้น้องที่ชื่อนุเนี่ยแหละนะครับไปโอนให้นะพอโอนไปครั้งแรกแล้วบอกว่าจะมาพอ คราวที่2เนี่ยมาบอกว่า ยังมาไม่ได้จะต้องโอนให้กับทาง บอดี้การ์ดอะไรมาผมก็เริ่มตังหงิดตังหงิดแล้วว่าเฮ้ยมันใช่เหรอมันจะเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่านะครับผมก็เริ่มมีการคุยกับทางเลขาเขาแล้วนะว่ามันไม่น่าจะจริงนะถ้าจริงเนี่ย ถ้าเกิดโอนไปรอบนึงเขาก็ต้องมาตามที่รับปาก นี่ให้โอนรอบ2นะครับโอนรอบ2ตอนหลัง ก็มีการคุยกันนะครับจนในที่สุดอ่ะผมจะต้อง ยอมโอนก็คือตัวผมไม่ได้โอนเองครับก็ให้น้องเนี่ยช่วยทำอีกนะครับผมจำยอดไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่นะพอโอนรอบ2ไปเสร็จ ปรากฏว่าไม่ยอมมาอีกทีนี้ผมก็เริ่มสืบแล้วว่า ดาราจีนคนนี้ผมเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นสแกมเมอร์มันเป็นตัวปลอมไปแล้วนะไม่ใช่ดาราจีนจริงนะครับชื่อเฉินคุณนะผมก็เลย เริ่มถามพี่อ้อยแล้วว่าไปรู้จักกับคนนี้อะไรได้ยังไงเขาก็บอกผมว่าเขาไปกดไลค์ใน IG แล้วก็มีคนทักมาหาผมทักมาหาพี่อ้อยแล้วก็บอกว่าตัวเองคือเฉินคุณผมก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะใช่นะเดี๋ยวเอางี้แล้วกันผมจะเช็คกับทางจีนให้ผมก็พยายามที่จะไปเช็คกับทางจีนมันก็เช็คไม่ได้จนในที่สุดเนี่ยผมต้องไปขอ contact คนหนึ่งมาจากพี่เอสุปชัยนะคนนี้เขาชื่อหลิวนะครับคุณหลิวเนี่ยเขาจะทำเกี่ยวเรื่อง ดาราจีนกับไทยมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะผมก็โทรไปถามเขาเลยว่า เนี่ยเป็นไปได้ไหมที่เฉินคุณเนี่ยจะมาคุยกับทางพี่อ้อย1 2 3 4แบบนี้นะครับเขาก็ตอบเป็นข้อความไลน์ให้ผมเลยนะ ข้อแรกเลยนะครับว่าดาราจีนเนี่ยไอ้ value ของเขาเนี่ยสูงมากเขาจะไม่มีการมาคุย FC แบบนี้และจะไม่มีการให้โอนเงินอย่างนี้นะครับและที่สำคัญก็คือว่าในขณะนั้นนะครับที่มีการคุยกันเนี่ยเฉินคุณตอนนั้น อยู่ที่ ในป่ากำลังทำสมาธิอะไรอยู่เนี่ยนะครับทีนี้ผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าเกิดผมพูดไปเนี่ยเดี๋ยวพี่อ้อยไม่เชื่อนะผมขอให้ติดต่อวิดีโอคอลกับพี่อ้อยหน่อยได้ไหมนะครับก็เอาง่ายๆคือผมก็ทำทุกอย่างนะครับเพื่อให้พี่อ้อยเนี่ยรู้ความจริงว่ามันคือสแกมเมอร์นะครับทีนี้ ทางคุณหลิวเขาตอบกลับมานะเขาไม่สามารถที่จะให้วิดีโอคอลได้นะครับแต่ก็เป็นแชทอะไรเนี่ยผมก็ ขอให้คุณหลิวเนี่ยโทรคุยกับทางพี่อ้อยนะครับอันนี้มีตัวตนนะครับพี่คุณหลิวเขาก็อธิบายไปนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดพี่อ้อยก็ ยังไม่เชื่ออยู่นะครับก็จะให้มีการโอนอีก5ล้านนะครับทีนี้ไอ้ตรง5ล้านตรงเนี้ยนะครับ ผมก็บอกว่าผมไม่อยากจะยุ่งด้วยแล้วเพราะว่าเรารู้อยู่แก่ใจแล้วแหละว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นสแกมเมอร์นะครับพอดีช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่มันมีงานที่พี่อ้อยเขาจัดพอดีที่โรงเรียนนะครับทีมงานผมก็ไป ไอ้น้องนุกคนนี้ก็ไปนะครับปรากฏว่าพอไปเลยเสร็จพี่อ้อยเขาก็ไปติดต่อนะครับแล้วก็ไปคุยกันเองนะคือเขาพูดมาอยู่คำหนึ่งทำให้ผมไม่อยากยุ่งเรื่องนี้เพราะอะไรเขาพูดว่าอะไรรู้ไหมครับเขาบอกว่ามันเป็นเงินของพี่พี่จะโอนเงินให้ใครมันก็คือเงินของพี่อ่ะ นะผมกับเลขาเขาตอนนั้นก็พูดกันไม่ออกเลยนะครับก็เอาเราอุตส่าห์หวังดีนะเราอุตส่าห์ไอ้นี่ให้แต่ก็ไม่เชื่อนะครับก็ท้ายที่สุดก็ไปไหว้วานนุนะครับพอนุจัดการทำเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะมีการโอนกันหลายครั้งพอมีการโอนหลายครั้งเนี่ยมันผมไม่แน่ใจว่าถูกระงับบัญชีหรือว่าถูกแฮ็กไปนะครับและเรื่องนี้ผมเป็นคนบอกเองว่าต้องแจ้งความนะครับแล้วก็มีการไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับแต่ทีนี้พี่อ้อยเขาก็อาจจะสงสารนุเขาก็เลยจะไปจัดการเคลียร์ให้นะครับซึ่งตอนหลังเนี่ยผมไม่ได้ไปยุ่งด้วยแล้วในเรื่องนี้นะเรื่องทั้งหมดเนี่ย ข้อเท็จจริงว่ามันเป็นแค่นี้แหละนะแต่ว่าตอนนี้ข่าวมันออกไปว่าโอ้โหนี่ผมนี่ไปสร้างเรื่องเป็นคนจีนอะไรคือทุกอย่างอะผมบอกแล้วครับผมเป็นทนายความผมมีหลักฐานนะแล้วผมก็มีตัวบุคคลที่สามารถที่จะอ้างอิงได้ทั้งหมดนะจริงๆผมไม่อยากจะมาก่อนผมบอกจริงผมอยากจะรอหมายของตำรวจเพราะว่ารู้ยังไงมีเจ้าทุกข์มายังไงตำรวจเขาก็ต้องเรียกผมเป็นผู้ต้องหานะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยตำรวจเล่นไปที่บ้านมั่งนะแล้วก็ไปใช้วิธี เชิญตัวก็เอาง่ายๆก็เหมือนคล้ายๆกับการอุ้มมาแหละอุ้มมาไอ้นี่เลยนะครับพยานต่างๆก็เกิดความไม่สบายใจนะครับผมก็เกิดความไม่สบายใจนะเพราะผมก็บอกแล้วว่า ผมยอมมานะ บอกแล้วผมก็ไม่ได้ไปไหนด้วยใครมาบอกว่าผมไปอะไรอ่ะไปมาเลผมจะไปทำไม นะบ้านผมอยู่นี่นะครับเงินในบัญชีผมก็ไม่เคยได้เอาออกอะไรนะครับนะก็คงอยู่อย่างเงี้ยก็ผมก็จะยืนยันพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองแล้วก็ผมก็มั่นใจว่าไอ้ทุกโครงการที่ผมทำอ่ะนะผมส่งมอบงานหมดจะมาบอกว่าผมฉ้อโกงได้ยังไงนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า ตอนแรกรักนะครับให้ผมทำทุกอย่างทำทุกโครงการแต่พอหมดรักแล้วมันก็เกิดเรื่องอย่างนี้นะครับแต่ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับลองดูเลยนะ เอาไอ้เรื่อง71ล้านก่อนนะครับนะ การพูดอะไรต่างๆเนี่ยมันตรงกับหลักฐานไหมล่ะนะครับนะที่เรียกมาหลายๆครั้งเนี่ยมันเพราะว่าอะไรมันมีอะไรไม่ตรงกันใช่ไหมนะครับแล้วจะปล่อยให้ ใครก็ไม่รู้นะครับนะมาใช้ตำรวจกองปราบเป็นเครื่องมือได้หรือเปล่า นะครับอ้าวพี่ๆผู้สื่อมวลชนจะถามอะไรอีกไหม
ที่โอนให้เฉินคุณคือแต่ละครั้งคือเงินค่าอะไรนะ ที่โอนให้เฉินคุณแต่ละครั้งให้สแกมเมอร์แต่ละครั้งเป็นค่าอะไรนะคะ
ก็พี่อ้อยให้โอนครับ
หมายถึงว่าโอนให้เฉยๆอย่างนี้เหรอไม่มีค่า
โอนให้เพื่อที่จะให้มานะครับ
มาหาเหรอคะ
ให้มาที่เมืองไทยครั้งแรกไม่มาพอโอนครั้งที่สองผมก็รู้แล้วว่ามันคือสแกมเมอร์ครับมันไม่ใช่เฉินคุณจริงดาราจริงเขาไม่ทำอย่างนี้นะ
นุกสานี่เป็นอะไรกับเราครับ
รู้จักกันครับน้องคนนี้เนี่ยเขาก็จะเก่งในเรื่องของบิตคอยน์นะครับแต่ก็ผมก็ยืนยันว่าน้องเขาเนี่ยก็เจตนามาช่วยด้วยใจบริสุทธิ์นะครับเขาไม่ได้มาตั้งใจจะมาหลอกอะไรทางพี่อ้อยหรอกนะครับก็มันถึงเป็นเรื่องที่ตั้งแต่แรกไงที่พี่อ้อยบอกไม่อยากแจ้งความเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเขารู้ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยจริงๆมันเป็นยังไงอะครับ นะแต่พอตอนนี้เรื่องมันแดงมาแล้วอะตัวผมก็ต้องพูดแต่ว่าผมพยายามพูดให้พี่อ้อยอะเสียหายน้อยที่สุดนะครับผมพูดในข้อเท็จจริงของผมเพราะว่าตอนนี้ข่าวมันไปไกลแล้วว่าผมไปเป็นแก๊งจีนมั่งจะไปตบทรัพย์เขามั่งอะไร นะครับมันไปไกลเกินไปแล้วนะครับ
ที่ว่าโอนอีก5 ล้านนี่คือรวมเป็น39 ล้านบาทหรือว่าโอนอีกก้อนหนึ่งครับ
ไอ้5 ล้านเนี่ยนะครับน่าจะไม่ได้มีการโอนนะหรือว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นมาก่อนเพราะตอนนั้นผมไม่ได้รู้เรื่องด้วยแล้วนะครับ
มีเอกสารหลักฐานการโอนพร้อมยืนยันกับเจ้าที่ตำรวจ
พร้อมครับผมพร้อมกับเจ้าที่ตำรวจรอนานมากแล้วด้วยนะครับเพราะว่าทุกอย่างอ่ะ คือคนจะพูดยังไงก็ได้ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับแต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์อ่ะมันมีอยู่อะครับนะไม่ว่าจะเป็นแชทไลน์หรือว่าพยานบุคคลที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยอ่ะ นะครับนะอย่างที่ผมอ้างเนี่ยผมก็อ้างดารานะ เพราะว่าผมไม่มี connection ไปถึงดาราจีนนั่นอยู่แล้วนะครับมันก็ต้องอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงนะคะในการช่วยตามหาความจริงนะครับ
71 ล้านเนี่ยยังยืนยันไหมว่าเป็นให้โดยเสน่หา
อย่างที่ผมบอกเลยครับนะผมเคยบอกว่าผมยืนยันหนักแน่นยังไงผมรู้ว่าสังคมไม่เชื่อหรอกใครจะโอนเงินให้71ล้านแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนลองไปดูในที่รายการของช่องสนธินะครับสนธิทอล์กตัดมานะอันนี้ก็คือก็รู้อยู่ใช่ไหมว่าพี่สนธิเนี่ยเขาอยากจะเล่นงานผมอยู่แล้วเขาก็คงจะไม่ชอบใจนะครับแต่ไปดูที่เขาตัดมาสิครับอ๋อถ้าเกิดทนายตั้มมาขอโทษอะนะ จะยกให้ก็ได้นะเอาแค่ไอ้ตรงเนี้ยนะ เราก็พอที่จะเดากันออกแล้วไหมล่ะนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับว่าเขาก็คงจะไม่เอาอะไรที่เป็นประโยชน์กับผมมาออกมากหรอกนะแต่ว่าแค่นี้มันยังหลุดออกมาเลย
พอเกิดเรื่องนี้แล้วเราจะคืนไหม
ก็อย่างที่บอกครับถ้าเกิดผมไปฉ้อโกงนะครับนะถ้าไปหลอกลวงเขาผมก็พร้อมที่จะคืนนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ล่ะนะ
มันถึงจะเสน่หาเนี่ยเมื่อมีการโอนให้กันอย่างเงี้ยเราต้องเสียภาษีไหม
ต้องเสียอยู่แล้วครับถูกต้องแล้วครับเสียครับเสียภาษี
ทำ
5% คือตอนนี้มันเป็นคดีความอยู่พี่เป็นคดีความอยู่นะเขาก็ยังไม่รู้ว่าผมจะต้องคืนหรือไม่ต้องคืนฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่ต้องมีการเรียกเก็บแต่ผมมีการแจ้งไปหมดแล้วครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเป็นราวอยู่นะครับ
ปี ฮะ
อย่างที่ทนายบอกว่า3คนที่จะไม่แตะแต่สุดท้ายคือได้แตะกับคนแรกแล้วเนี่ยทนายคิดว่าไงคะ อ่า
ผมสองแล้วครับนะเคยแตะพี่ชูวิทย์แล้วนะครับแล้วก็มาแตะพี่สนธิแล้ว
ค่ะ อ่า กรณีเนี้ยเป็นที่สนธิ
ใช่ก็มันก็เป็นไปตามนั้นนะครับเพราะผมก็ต้องปกป้องชื่อเสียงของตัวเองนะผมก็เข้าใจว่าคนไม่เชื่อนะแต่ว่า ให้เชื่อในหลักฐานแล้วกันนะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแหละให้คนเชื่อเอาพูดตรงๆนะเพราะมันเป็นเงินก้อนค่อนข้างที่จะก้อนใหญ่ นะครับนะแต่ก็อย่างที่บอกครับเขามีเงินเป็นหมื่นล้านครับนะกับไอ้เงินหลัก10 ล้านที่จะ เอาง่ายๆนะเขาพา ลงเด็กครูทั้งโรงเรียนอะไปเที่ยวก็หมดหลายล้านนะครับต้องไม่มีต่ำกว่า 4-5 ล้านอะนะครับแล้วไม่ใช่รอบเดียวปีหนึ่งก็ต้องหลายครั้ง นะครับคือเหมือนก็เอาแค่เอาดอกเบี้ยมาให้ ดูแลคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาเท่านั้นเอง
ก็คือยืนยันว่าเขามีเงินเป็นหมื่นล้านไม่ใช่แค่5,700 ล้านที่ถูกลอตเตอรี่ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ครับเขาได้ double ด้วยครับ
อ๋อเป็น double ด้วย
double ครับได้ double เลยครับ
เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าเงินที่เขาเอามาเนี่ยเป็นเหมือนเงิน entertain ความสุขที่เขาอยากให้ใครก็คือทำให้หรือเปล่าคะ
มันคือเป็นสิทธิ์ของเขาครับเขาจะให้ใครหรืออะไรยังไงอะครับนะแต่คือที่ผม
วันนี้ทนายตั้มจะรอเจอหน้ากับเจ๊อ้อยเลยไหมคะ
ยังอะครับ
ยังไม่พร้อมเจอ
ยังไม่ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปคุยอะไรตอนนี้เพราะผมก็รู้ว่าคนรอบตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมันเปล่าประโยชน์ที่จะไปคุยในช่วงนี้วันนี้ผมมาก็แค่อยากจะมาหาเนี่ยแหละหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนเรื่องนี้นะว่าผมพร้อมที่จะมาให้ข้อมูลหลักฐานผมก็พร้อมแล้วนะไม่ต้องเอาตำรวจไปเฝ้าบ้านผมหรอกนะครับเมื่อเช้าเนี่ยผมเข้าไปคุยกับตำรวจเลยนะที่มาเฝ้าอะครับ2 คนน่ะ ไม่ได้2 คนนะ6 คนนะผมเข้าไปคุยกับ2 คันนะครับนะจะเข้าตอนกี่โมงครับพอดีผมจะต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนนะถามเลยเขาก็อ๋อเปล่านะไม่ได้มาอะไรเราไปอยู่ตรงหน้าหมู่บ้านเลยแล้วก็เป็นตำรวจกองปราบเนี่ยแหละนะถ่าย
คือเห็นอยู่ว่าซุ่มเห็นอยู่ว่าซุ่มอยู่เลยเดินเข้าไปหาเลย
เห็นผมเดินเข้าไปเลยครับเดินเข้าไปคุย2 คันแต่มา3 คัน
หมายความว่าไม่ต้องมาแอบหรอกมาคุยกันเลย
ไม่ต้องแอบครับไม่ต้องแอบคือผมก็บอกเขาเลยว่าผมอยู่บ้านนะ
เหมือนในหนังเลย
ผมไม่ได้หนีไปไหนถ้าพี่อยากจะมาเข้ามาค้นไม่ต้องไปรอหมายศาลพี่มาได้เลย ผมพร้อมเนี่ยผมอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนแต่ว่า รีบๆหน่อยได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวผมกำลังจะไปส่งลูกไปโรงเรียน
มีธุระส่วนตัวเหมือนกัน
ตั้มคะที่ผ่านมาเห็นว่ามีทนายคนอื่นๆเนี่ยออกมาพูดถึงทนายตั้มกันหมดเลยได้ติดตามหรือว่าได้มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะ
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ผมไม่ได้ดูข่าวเลยนะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับพี่ๆสื่อมวลชนโทรหาผมไม่ติดเลยใช่ไหม นะ ก็ต้องบอกครับว่าผมมาโดนคุกคามจากทีวีช่องหนึ่งเยอะมากเข้าไปที่บ้านนะครับแล้วก็ไปถามถึงเรื่องผมอยู่ไหมอยู่กี่คนลูกทำอะไรผมว่ามันเป็นการคุกคามเกินไปนะครับผมก็เลย ตัดปัญหาครับปิดเบอร์นั้นเลยนะครับก็เลยไม่ใช้ นะแต่ผมก็อยู่บ้านนะครับไม่ได้ไปไหน
แล้วในไลน์กลุ่มที่แจ้งข่าวสื่อมวลชนนะ
ผมไม่ได้ใช้เครื่องนั้นแล้วครับ
อ๋อ
นะแต่ยังไม่ต้องออกกันหรอกครับนะเดี๋ยวอนาคตก็เดี๋ยวกลับไปเลิกให้ คุณพุทธนะครับเริ่มมาคุกคามในชีวิตส่วนตัวผมก่อนนะครับ
ถามนิดนึงภาพที่เราไปเที่ยวที่ปารีสฝรั่งเศสตรงนั้นที่ไปกินหรูอยู่สบายใช้ชีวิตแบบตรงนั้นตกลงนี่พี่อ้อยเป็นคนจ่าย support
ใช่ครับถ้าเกิดใครไปย้อนบทสัมภาษณ์ตอนผมโดนทัวร์ชูวิทย์นะครับตอนนั้นนะพี่อ้อยเขาก็เป็นคนออกมาบอกเองว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำสีเทานะไอการบิน business class หรือไปอยู่ที่นู่นฟรีๆเนี่ยเขาเป็นคนออกให้หมดนะแต่วันนี้ผมก็ไม่รู้แล้วว่าเขาจะไปพูดอะไรเพราะว่าเขาก็อาจจะไม่พอใจผมอาจจะไปพูดอีกแบบหนึ่งแล้วก็ได้นะแต่ว่าวันนั้นเขาพูดแบบนี้นะก็ไปชั่งน้ำหนักกันเอาเองแล้วกันว่าอันไหนเป็นยังไงนะครับ
ที่เราคุยกับพี่อ้อยครั้งล่าสุดตอนไหนครับ นานหรือยัง
นานแล้วครับนานแล้วนานจำไม่ได้แล้ว
พี่ตั้มครับ สรุปแล้วเงิน 71 ล้านสรุปแล้วมันในการทำธุรกิจร่วมกันหรือว่ามันเป็นให้โดยเสน่ห์
ตามที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปวันแรกวันยังไงก็คืออย่างนั้นครับ
ยังไงครับ ที่ว่าเสน่หานี่หมายถึง คือตอนนี้ยังไง
คืออย่างนี้อย่าไปพูดผมอาจจะใช้คำกฎหมายนะครับว่าเป็นเสน่หาแต่มันไม่ใช่เสน่หาแบบคนรักกันนะเสน่หาในที่นี้มันเป็นคำกฎหมายแต่ก็คือการให้โดยที่ไม่มีข้อผูกพันนั่นแหละนะครับ
เอ๊ะทนายตั้มครับเห็นเมื่อกี้ทนายตั้มบอกว่าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง
เดี๋ยวขอคนอื่นเลยครับอ้วนดาวแปดแฉกผมไม่ให้สัมภาษณ์นะ เอาคนอื่นเลย โอเค
ฝากอะไรถึงพี่สนธิบ้าง
ไม่ฝากครับไม่ฝาก
เอา
ถึงพี่สนธิ
พี่สนธิก็จัดมาให้อย่างนี้ยังไม่
ก็จัดมาเลยครับนะก็จัดอยู่แล้ว
ฟ้องกลับไหมฟ้องกลับไหม
คืออย่างนี้เดี๋ยวรอดูกันต่อไปดีกว่านะ โอเคนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปหาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วกันมาแล้วไม่ใช่มาแถลงข่าวอย่างเดียวนะครับผมบอกแล้ววันนี้ผมพูดค่อนข้างจะระวังเพราะผมไม่อยากจะให้พี่อ้อยเสียหายนะครับ
เจตนาที่มาพบตำรวจวันนี้เพื่อ
ก็อย่างที่บอกครับว่าตำรวจเริ่มไปที่บ้านผมแล้วผมจะบอกว่าโทรมาบอกได้เลย
เขาไปประกบไม่ให้หนี
นะ ผมจะหนีไปไหนผมอยู่บ้านทุกวัน
มองมุมนั้นไหมได้มองมุมนั้นวะ
ผมอยู่บ้านทุกวันผมไม่หนีไปไหนผมจะหนีไปเพื่ออะไร
เพราะข่าวที่สื่อมวลชนรายงานไปตอนนี้บอก
ก็มันไม่ใช่เรื่องจริงไงเอางี้
เป็นหมายเรียกหมายจับหมายเรียกหมายจับ
หมอ
อัจฉริยะบอกวันอังคารวันพุธ
ผม เคยโดนหมายจับแล้วผมเคยโดนหมายจับ2 ครั้งแล้ว
ครับ
นะครับแล้วที่มาบอกว่าเบียร์รับสารภาพเรื่องอะไรก่อนเขาก็มาให้การเพราะว่าตำรวจไปเอาตัวเข้ามานะและอนาคตนะครับผมบอกให้อยู่ๆไปเอาตัวเข้ามานะตำรวจ
มีประสบการณ์มาแล้ว
3-4 คนแล้วมาบอกมาเชิญนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาบอกเขาไม่ยินยอมมานะ พวกนี้ก็จะโดนด้วยนะครับคดีอ่ะผมบอกให้นะคุณทำหมายไปมันจะเสียเงินสักกี่บาทยังนะทำหมายไปนะให้เขามาให้ปากคำเขาก็มาให้ตามหมายอยู่แล้วนะผมเชื่อว่าทั้งนูทั้งแซนอ่ะถ้ามีหมายไปเขาก็มานะครับ
เราได้ประสานตำรวจมาก่อนหน้านี้ไหมพี่ เพื่อจะยืนยันความบริสุทธิ์เลย
ไม่ครับ ไม่ครับอ๋อเคยครับผมเคยประสานมาผมเคยทำหนังสือมาแล้วนะว่า ผมเนี่ย ขอให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยแยกสอบพยานฝ่ายผู้กล่าวหาเพราะผมกลัวว่ามันจะมีการซักซ้อมและการเตรียมกันนะครับแล้วก็ขอให้มีการอัดวิดีโอด้วยอันนี้ผมทำหนังสือขอมาตั้งแต่แรกๆแล้ว นะครับเพราะผมรู้ว่าผมกำลังจะโดนกับอะไรนะตอนนี้ผมโดนสหบาทานะครับแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ต่างๆมาแต่ว่าผมบอกเลยเดี๋ยวผมขอชี้แจงเรื่องพี่อ้อยเสร็จนะครับเรื่องอื่นผมชี้แจงให้ทุกประเด็นแต่วันนี้เอาขอเรื่องสำคัญก่อนนะ
นิดนึงค่ะว่าจุดแตกหักที่ทำให้เราแตกหักกับเจ๊อ้อยอะค่ะคือเรื่องอะไร
มันมีก็หลายอย่างนะครับนะ ก็เขาก็เกิดความไม่พอใจผมนะครับส่วนหนึ่งก็คือคนใกล้ตัวเขาแล้วกันนะทุกคนก็แย่งความรักกันหมดแหละ
ที่ไปเทเลขาเขาที่แม่เขาไป เดินทางไปด้วยใช่ไหม ที่ ต่อ เอาฝากถึงกลุ่มทนายดินทีมเพราะบางคนออกมาบอกมีเขางอกบนหัวแล้ว
ฝากถึงรณรงค์แล้วกันที่บอกมีเขางอกบนหัวการที่มีเขางอกบนหัวนะครับจะต้องเมียมีชู้นะครับนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเขาไม่ได้มีอะไรที่ผมจะต้องไปเล่าให้เขาฟังทุกเรื่องนะครับนะถ้าเกิดเมียมีชู้ไปให้เงินชู้ถ้าอย่างนั้นนะค่อยบอกว่าตัวเองมีเขานะครับ
พี่สนธิบอกว่าทนายเดชามีส่วนร่วมด้วย
ผมไม่ได้ฟังเลยตอนนี้เอาจริง
โอเค
ผมไม่ได้ฟังนะโอเคนะพี่ๆนะขอบคุณครับทุกคนครับ
ที่บอกว่าขอยืนยันว่ารถเนี่ยเป็นชื่อเจ้าของแท้จริงเป็นของนั้น
ใช่ครับตั้งแต่วันที่ไปรับรถเลยรถเนี่ยก็จะเป็นชื่อของพี่อ้อยจตุพรเลยครับนะไม่รู้ว่าข่าวเนี่ยออกมาจากพี่อ้อยหรือออกมาจากนักข่าวเองแต่ของเนี้ยมันเช็คกันไม่ยากอยู่แล้วครับนะวันรับรถวันที่ได้ทะเบียนวันไหนนะครับต้องบอกงี้ว่าที่ได้ทะเบียนช้าเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเราต้องจะเอาเลขสวยผมอะหาทะเบียนให้พี่อ้อยอะนะครับทะเบียนเลข5ตัวเดียวเนี่ยกับรถเขาเนี่ยน่าจาก1 ถึง 2คันแล้วนะแต่ไอ้เรื่องรถเบนซ์เนี่ยนะมันก็ต้องรอทะเบียนครับผมไม่ใช่ว่าดึงเวลาผมจะดึงไปเพื่ออะไรนะแล้วในเมื่อเรายังไม่ได้ทะเบียนเล่ม ทะเบียนขาวเนี่ยเขาก็จะยังไม่ได้เล่มมันก็เป็นเรื่องปกติครับ
แล้วมองประเด็นที่ว่ามีการสัมภาษณ์ว่ามีรปภคนหนึ่งมาให้ข่าวว่าโอ๊ยเห็น รถคันนี้มาประเด็น
ไอ้ตรงเนี้ ยผมนึกย้อนกลับไปนะไอ้วันที่ไป พัทยาผมไปด้วยแล้วเวลาผมไปเนี่ยวันนั้นเนี่ยเขาน่าจะมีคนขับรถมาก่อนนะครับแต่ว่าระหว่างที่อยู่ในนั้นน่ะผมจะเป็นคนขับรถให้เขานะแล้วเวลาไปโรงแรมหรืออะไรผมจะไป drop เขาตรงหน้าประตูแล้วเขาก็จะลงไปกับภรรยาผมนะครับแล้วก็ทางเลขาแล้วตัวผมก็จะไปขับรถไปเก็บนะครับแล้วมันจะมีช่องไหนที่บอกว่า อะไรมีจีนเทาใช้รถคันนี้เอาไป
กลางด้วยกลางด้วย
ใช่ผมว่า เอาความพูดมาจากไหนก่อนเพราะว่า ภรรยาผมไปด้วยตลอดอะอยู่ประกบกับพี่อ้อยตลอดนะครับหรือว่าเช็คกล้องวงจรปิดก็ได้ครับ ทะเบียนเดียวกันไหมนะไม่ยากเลย
แล้วหมื่นไมล์อะคะที่ว่าใช้ไปแล้วหมื่นไมล์
จริงๆเช็คที่ศูนย์ครับผมว่าไม่ถึงนะอย่างมากก็ 2-3 พันไมล์ ผมใช้รถคันนี้นะอย่างมากนะครับผมเนี่ยก็วนอยู่ในกรุงเทพ นอกจากว่าพี่อ้อยมาผมก็จะเอารถคันนี้ไปสนามบินไปรับเขาแล้วก็ไปโคราชแล้วพี่อ้อยก็กลับมาที่กรุงเทพมีอยู่แค่นี้ครับจะมาใช้ 2-3 เดือนเป็นหมื่นไมล์มันเป็นไม่ได้อยู่แล้ว
ก็คือยืนยันว่ารถคันนี้ เราเอาไปใช้ในกรณีกับพี่อ้อยเท่านั้นแทบไม่ได้ใช้ส่วนตัวอะไรมากเลย
ผมมีขับของผมบ้างเพราะพี่อ้อยเขาอนุญาตให้ผมใช้ได้นะครับแต่ว่าไม่ได้เอาไปหาประโยชน์อะไรแน่นอนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผม
และตัวเลขราคารถเบนซ์คันนี้มันต่างกันเพราะอะไร9 ล้านกับ 13 14 ล้าน
โอ้โหไอ้9 ล้านเนี่ยเขาไปฟังมาจากใครไม่ใช่ครับ
อัตราแลกเปลี่ยนเงินเหรอ
เอาผมถึงบอกให้พี่ไปเช็คราคารถ
เออ
G400 AMG Premium
อ่า
นะครับไม่มีต่ำกว่า11ล้านนะฉะนั้นไอ้ที่บอก9ล้านไม่ใช่เรื่องจริงนะครับผมขออนุญาตครับตอบไปเยอะแล้วนะโอเคครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมตอนนี้ก็เป็น
อ่ะโอเคได้ครับงั้น <laughs>
เชิญเลยค่ะ